ร่างคำชี้แจงข้อกล่าวหาการกระทำมันอาจเป็นปฏิปักษ์ต่อการปกครองของพรรคไทยรักษาชาติ จะยื่นศาลรัฐธรรมนูญในวันนี้ หรือว่าหลังจากนี้ก็ต้องจับตากันนะคะ หลังจากการประชุมของคณะกรรมการบริหารพรรคแล้วก็ฝ่ายกฎหมายของพรรคที่ก็กำลังจะเกิดขึ้นในวันนี้เลยล่ะค่ะ
ค่ะซึ่งในขณะเดียวกันเองนะคะก็ต้องติดตามการพิจารณาคำร้องคัดค้านนายกรัฐมนตรีในบัญชีของพรรคพลังประชารัฐและคำร้องที่ให้ยุบพรรคนะคะซึ่งขณะนี้มี2คำร้องที่ถึงมือคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือว่ากกต.แล้ว และก็คาดการณ์ว่าจะมีอีก1คำร้องค่ะที่เตรียมยื่นกันอยู่ซึ่งก็ถ้าหากว่ามีการประเมินท่าทีแล้วคงต้องบอกว่านาทีนี้นะคะประเด็นเรื่องของการยุบพรรคการเมืองถือว่าเป็นประเด็นทางการเมืองไปแล้วนะคะคุณสวรักษ์คะ
ค่ะเป็นประเด็นทางการเมืองที่เรียกว่างัดข้อสวนหมัดกันก็ว่าได้นะคะระหว่างฝ่ายการเมืองในพรรคการเมืองที่เรียกตัวเองว่าเป็นฝ่ายประชาธิปไตยกับฝ่ายที่ถูกเรียกถูกครหาว่าเป็นฝ่ายเผด็จการสืบทอดอำนาจตอนนี้ก็มีปฏิกิริยาต่อกันค่ะ และอาการงัดข้อที่ว่านี้คงต้องบอกว่ามีกกต.แล้วก็มีศาลรัฐธรรมนูญอยู่ตรงกลางค่ะโดยเฉพาะกกต.ซึ่งวันนี้ลงมติวินิจฉัยคำร้องยุบพรรคไทยรักษาชาติส่งไปให้ศาลรัฐธรรมนูญแล้วก็กำลังถูกจับตามองว่าจะพิจารณาวินิจฉัยอย่างไรกับคำร้องของการยุบพรรคพลังประชารัฐค่ะ ถ้ายังไม่นับรวมคำร้องที่พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทหัวหน้าพรรคเสรีรวมไทยที่ประกาศเตรียมยื่นก็จะมีคำร้องที่ยื่นต่อกกต.ไปแล้วก็คำร้องของนายเรืองไกรลีกิจวัฒนะที่ยื่นคัดค้านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรีในบัญชีของพรรคพลังประชารัฐค่ะและจะยื่นเพิ่มเติมอีกในวันนี้ส่วนคำร้องที่ร้องไปแล้วก็คือของนายวินยัตชาติมนตรีน่าจะลงรายละเอียดข้อกล่าวหาได้ชัดที่สุดเท่าที่เห็นนะคะคำร้องที่ยื่นไว้ตั้งข้อกล่าวหาพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาครอบงำพรรคพลังประชารัฐเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐใช้ตำแหน่งเป็นคุณเป็นโทษต่อผู้สมัครและพรรคการเมืองยินยอมให้มีการใช้ทรัพยากรของรัฐใช้นโยบายของรัฐ เพื่อเป็นนโยบายของพรรคการเมืองเอื้อประโยชน์จูงใจในการหาเสียงเลือกตั้งและด้วยพฤติการที่ว่านี้ตามคำร้องยังกล่าวหาว่าพรรคพลังประชารัฐกระทำการอันเป็นปฏิปักษ์ต่อการปกครองกรณีการเสนอชื่อพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรีในบัญชีของพรรคด้วยเหตุว่าพลเอกประยุทธ์เป็นหัวหน้าคสช.ซึ่งเป็นคณะรัฐประหารจึงอาจเข้าข่ายขัดหลักการระบอบประชาธิปไตยและรัฐธรรมนูญค่ะ และถ้าเทียบข้อกล่าวหาในคำร้องยุบพรรคไทยรักษาชาติก็แทบจะสรุปความได้เลยค่ะว่าลอกกันมาร้องเลยล่ะค่ะแต่ในมุมการเมืองน่าจะชี้ได้ว่าระหว่างฝ่ายที่เป็นเรียกตัวเองว่าฝ่ายประชาธิปไตยกำลังงัดข้อสวนหมัดกับฝ่ายที่ถูกตั้งข้อครหาข้อกล่าวหาว่าเป็นฝ่ายเผด็จการสืบทอดอำนาจแล้วก็ใช้กกต.ศาลรัฐธรรมนูญเป็นกรรมการกลางเพื่อพิสูจน์ความเป็นธรรมและเป็นกลางทางการเมืองค่ะ นอกจากคำร้องที่อีกฝ่ายลุกขึ้นมายื่นต่อกกต.เพื่อส่งให้ศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาวินิจฉัยสั่งให้ยุบพรรคพลังประชารัฐที่ไม่ต่างไปจากคำร้องของยุบพรรคไทยรักษาชาติแล้วยังมีกระแสคำถามที่กำลังสะท้อนถึงสถานะของกรรมการอย่างกกต.และศาลรัฐธรรมนูญอีกด้วยค่ะโดยเฉพาะความเป็นธรรมและเป็นกลางกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นและเวลานี้พุ่งตรงไปที่กกต.ทั้ง 7 คนซึ่งมีที่มาจากความเห็นชอบของสภานิติบัญญัติแห่งชาติและเป็นหนึ่งในแม่น้ำ5สายของคสช.ภายใต้กฎหมายลูกว่าด้วยกกต.ปี 2560 ท่ามกลางกระแสวิพากษ์วิจารณ์กกต.ขั้นเทพซึ่งหมายถึงการรีเซ็ตกกต.ชุดในอดีตเพื่อแต่งตั้งชุดใหม่ภายใต้คุณสมบัติที่สูงขึ้นนะคะ และกระแสที่ว่านี้ยังพยายามกำลังกระทบชิ่งไปที่ศาลรัฐธรรมนูญด้วยซึ่ง 7 คนเดิมคือตุลาการศาลรัฐธรรมนูญที่เคยมีคำสั่งคสช.ต่ออายุการทำงานให้และรับรองด้วยกฎหมายลูกว่าด้วยวิธีพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญรองรับการทำงานต่ออีกแต่อีก2คนที่มีกระบวนการสรรหาและคัดเลือกใหม่ก็ข้ามไม่พ้นการลงมติเห็นชอบโดยสนช.ด้วยค่ะ เรียกว่าประเด็นร้อนยุบพรรคไทยรักษาชาตินี้เล่นกันทุกวิถีนะคะงัดข้อกันแล้วสวนหมัดกันก็แล้วเดินบนดินเดินใต้ดินก็ต้องลุ้นกันต่อไปค่ะนี่แค่สถานการณ์หลัง7วันที่ศาลรัฐธรรมนูญรับคำร้องไว้วินิจฉัยนะคะถ้าเป็น7วันก่อนฟังคำวินิจฉัยคำสั่งยุบหรือไม่ยุบไม่รู้ขนาดไหนนะคะสำหรับประเด็นการเมืองที่จะร้อนแรงขึ้นแต่เอาเป็นว่ารอลุ้นกันอีกครั้งหนึ่ง27 กุมภาพันธ์นี้ค่ะศาลรัฐธรรมนูญนัดพิจารณาครั้งต่อไปค่ะแล้วก็ต้องลุ้นไปพร้อมๆกับสถานการณ์การเมืองสู่การเลือกตั้งนะคะไม่รู้ว่าจะเดินหน้าไปด้วยความเรียบร้อยความสงบความราบรื่นไปถึงวันที่ 24 มีนาคมหรือเปล่า
เพราะว่าเห็นชัดเจนว่าก่อนจะมีการเลือกตั้งก็มีการงัดข้ออย่างที่คุณสมรักษ์บอกค่ะเพราะว่าแต่ละพรรคการเมืองใหญ่ๆทั้งไทยรักษาชาติเองแล้วก็พลังประชารัฐเองต่างพยายามที่จะหาเหตุผลหาข้ออ้างทางกฎหมายในการยื่นประกอบพิจารณาการยุบพรรคของคู่ต่อสู้ด้วยนะคะแบบนี้ถ้าทำแนวโน้มการยุบพรรคให้มีความชัดเจนเร็วขึ้นเนี่ยจะมีผลต่อบรรยากาศการเลือกตั้งหรือว่าการตัดสินใจของประชาชนยังไงบ้างอะคะ
ค่ะ ค่ะ แน่นอนค่ะว่ามีผลแน่นอนสำหรับการตัดสินใจของประชาชนไม่รู้ว่าไทยรักษาชาติหรือว่าพรรคพลังประชารัฐจะอยู่ในสนามเลือกตั้งหรือไม่ถ้าไม่อยู่กันจริงๆแล้วพรรคที่เหลือจะเลือกตั้งกันอย่างไรแล้วประชาชนจะตัดสินใจแบบไหนอีกอย่างหนึ่งก็คือการงัดข้อกันแบบนี้ระหว่างขั้วอำนาจใหม่กับขั้วอำนาจเดิมขั้วอำนาจใหม่ที่ถืออำนาจรัฐอยู่ย่อมได้เปรียบแน่นอนค่ะ
ค่ะ ก็ต้องติดตามสถานการณ์ต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ